เลยมีสิทธิ์อะไรนะครับที่จะไปตอบแทนนะครับไปตอบแทนจำเลยนะครับ เห็นไหมเขาไม่ได้ถามนะครับ เลือกว่าไปซ่อมท่อซ่อมอะไรเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าเขาถามต่อเอ้า นะครับ ถ้าเขาถามต่อไปซ่อมท่อซ่อมท่อที่ไหน นะครับนี่แหละ ดอยไหนนะครับท่อประปามันอยู่ที่นะครับห้วยภูผาแอกนะครับอยู่ที่ เขาภูผาแอกเขาอีกฝั่งหนึ่งของถนน นะครับที่เขามาใช้ในหมู่บ้านเนี่ย นะ นะครับแต่นะครับจำเลยนะก็ขึ้นภูเขาภูเหล็กไฟไป นะครับชาวบ้านเขาก็รู้กัน นะครับ ชาวบ้านเขาก็รู้กันนะครับแล้วจำเลยครั้งล่าสุดออกมานะครับออกมาตอบไลฟ์ของน้าแต่นะครับว่าขึ้นเขาผิดนะครับเห็นไหมล่ะนะครับเขาเป็นคนพูดเองนะพวกเราไม่ได้ไปใส่ร้ายป้ายสีนะครับ พวกเราไม่ได้ไปใส่ร้ายป้ายสีนะครับจำเลยเป็นคนพูดออกมาไลฟ์สดเองว่าขึ้นเขาผิดเนี่ย นะครับเขามันอยู่คนละฝั่งถนนนะครับ การที่เขาไปเจอนะครับจำเลยนะครับที่ห้วยบุงนะครับ จำเลยคืนวันที่11เขาไปเจอจำเลยที่ห้วยบุงนะครับ เพราะจำเลยนะครับที่นะครับคงจะเดินจากถนนนะครับถนนห้วยบุงมันข้ามถนนมาที่ฝายนะครับฝายที่พญานาควังพญานาคนะครับตั้งแต่นั้นไปเดินขึ้นไปนะครับเห็นไหมล่ะ แล้วเขาก็ไปเจอจำเลยอยู่บนห้วยบุงนู่นแหละครับ ไปทำอะไรบริเวณห้วยบุงล่ะครับ แล้วก็ไปคนเดียวด้วย นะครับ มีคนไปเจอนะครับแล้วก็อ้างว่ามาซ่อมท่อประปา เห็นไหมล่ะ นะครับอ้างว่ามาซ่อมท่อประปา ท่อประปาตรงไหนล่ะครับ <laughs> นะครับซ่อมท่อประปาใครนะครับท่อประปามันอยู่อีกคนละฝั่งถนนไปอีกไกลนะครับ อีกเขาหนึ่งไปอีกไกลนะครับ นะ แต่ถ้าขึ้นจากนั่นน่ะไปถึงข้างบนนะครับบริเวณที่น้องเสียชีวิตประมาณครึ่งกิโลฮะประมาณครึ่งกิโลนะครับประมาณนะจากถนนไปเลยนะครับ แต่ก็ประมาณครึ่งกิโล นะครับ ประมาณครึ่งกิโลนะครับ นี่แหละ นะแล้วนะครับแล้วถ้าว่าเดินไปซ่อมท่อจริงๆเนี่ยครับเดินจากบ้านจำเลยไปหาที่เขานะครับภูผาแอกนะครับใช้ระยะเวลาใช้ระยะทางนะครับอย่างน้อยนะครับ2 กิโลกว่าถึง3 กิโลนะครับ เห็นไหมล่ะมันไกลกว่ากันเยอะนะครับ แล้วก็ต้องนะครับผ่านผู้คนมากมายนะครับ นะต้องผ่านผู้คนมากมายนะครับ เห็นไหมหนึ่งนะครับมันต้องไปแจ้งครับมันต้องหาพวกไปนะครับหาพวกใครที่รับผิดชอบนะครับ ท่อประปามันต้องไปหลายคนนะครับไม่ใช่ว่าจู่ๆไปคนเดียวไม่ได้ นะครับ ดูที่แม่แหลมพูดนะครับการไปซ่อมท่อประปาเนี่ยนะครับหนึ่งมันจะต้องนะครับเอากล้องถ่ายรูปไปถ่ายด้วยนะครับ เห็นไหมว่าใครมาทำอะไรตรงไหนนะครับของวันที่เท่าไหร่แล้วบันทึกจดรายงานไปด้วย ว่าตรงนี้ได้ทำการซ่อมไปแล้วนะครับจะได้ทำเรื่องเบิกตังค์นะครับเบิกค่าอะไรนะครับ จะได้ทำเรื่องเบิกตังค์เบิกค่าอะไร นะครับ จะต้องถ่ายรูปถ่ายอะไรไปอ่ะแล้วอันนี้คนเดียวไปโดโดแล้วก็กล้องถ่ายรูปก็ไม่มีนะครับโทรศัพท์ไม่มีที่จะถ่ายรูปแล้วจะทำยังไงล่ะครับ เห็นไหมล่ะ นะครับ อย่านะครับนะการกระทำแบบนี้นะครับการกระทำแบบนี้นะครับบอกว่าไปซ่อมท่อประปาแล้วก็ขึ้นผิดเขานะครับเขาต้องไปซ่อมกันกลางวัน นะครับมันจะต้องไปซ่อมกันกลางวันนะครับเหมือนที่แม่แหลมนะไปตามดูคลิปแม่แหลมได้แม่แหลมกกอกนะครับ อย่าลืมกดติดตามแม่แหลมกกอกด้วยนะครับ นี่แหละครับ มันจะต้องไปซ่อมกลางวันและแม่แหลมบอกว่ามันจะต้องไปขออนุญาตหลายฝ่ายนะการจะขึ้นไปซ่อมท่อนี้ไม่ใช่จู่ๆขึ้นไปนะครับ ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ไปแจ้งป่าไม้ด้วยนะครับ นะครับบอกว่าจะขึ้นทำท่อมันไม่ได้เหมือนไปหาของป่านะครับเห็นไหมล่ะนะครับจะต้องไปแจ้งป่าไม้ด้วยนะครับ นะครับจำไว้นะครับการซ่อมท่อนี่นะครับ